สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้ครูมีประชุมนะคะ เดี๋ยววันนี้ให้เราศึกษาเรื่องการบวกจำนวนเต็มแบบบวกเหมือนนะคะ แล้วก็ให้ทำข้อที่เหลือเนาะ ทีนี้มาดู การหลักการบวกจำนวนเต็มก่อน วันนี้ครูจะให้บวกง่ายๆ ก็คือบวกเหมือน บวกเหมือนเป็นยังไงมาดูนะคะ หลักการคือ บวกเหมือนจะมีอยู่2แบบก็คือบวกเหมือนแบบจำนวนเต็มบวก ก็คือจำนวนเหมือนเราบวกได้ธรรมดาค่ะ2บวก5ได้7อะไรเงี้ย8บวก10ได้18อะไรเงี้ย อันนี้ก็คือการบวกแบบจำนวนเต็มบวกก็คือเราบวกมาเยอะแล้วนะคะ แล้วอีกแบบหนึ่งก็คือการบวกจำนวนเต็มลบกับจำนวนเต็มลบนะคะ ก็คล้ายๆกับเป็นหนี้อยู่แล้วจำนวนหนึ่งไปยืมเข้ามาอีกจำนวนหนึ่งรวมเป็นหนี้เท่าไหร่ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ ดังนั้นจำนวนเต็มลบจำนวนเต็มบวกเราดูยังไง ก็คือดูว่าข้างหน้าเป็นลบไหม ถ้าข้างหน้าติดลบก็คือเป็นจำนวนเต็มลบ ถ้าข้างหน้าไม่มีเครื่องหมายลบก็คือเป็นจำนวนเต็มบวกเนาะอ่ะลองมาดูข้อ1นะคะ ข้อ1เอาแบบ2ตัวก่อนนะ15บวก10เห็นไหมคะ อันนี้ก็คือบวกธรรมดาเลย ดังนั้นคำตอบมันก็คือ เท่าไหร่คะ15บวก10ก็คือตอบ25ง่ายไหม อ่ะทีนี้ ถ้าเป็นจำนวนเต็มลบบวกจำนวนเต็มลบจะเป็นยังไงเห็นไหมคะ ข้างหน้ามันจะมีลบเห็นไหมลบ15บวกลบ10อันนี้เป็นบวกเหมือนแบบติดลบนะคะ ก็คือเหมือนกับเป็นหนี้อยู่แล้ว15บาทไปเอาตังเข้ามาอีก10บาท ดังนั้นเรารวมเป็นหนี้อยู่25บาท ดังนั้นเวลาเป็นหนี้เราก็ต้องเขียนเป็นติดลบ25เห็นไหมคะอ่ะครูทำให้ดูอีกข้อหนึ่งเนาะ4บวก7ได้เท่าไหร่11เนาะ บวกเหมือนแบบบวกนะคะ ต่อไปลบ4บวกลบ7บวกเหมือนแบบลบตอบลบ11พอได้ไหมคะ เดี๋ยวที่เหลือหนูลองไปทำเองนะ ทีนี้มาดู ถ้าเป็นหลายตัวทำยังไงนะคะ ขอเซฟตรงนี้ก่อน ทีนี้ถ้าเป็นวงเล็บแบบนี้ทำยังไงนะคะมาดูข้อ9นะคะ เจอวงเล็บอยู่ข้างหน้าเราทำในวงเล็บก่อน ทีนี้เช่นวงเล็บอยู่ข้างหน้าเห็นไหมคะ72บวก28อยู่ข้างหน้าบวก13อยู่ข้างหลังเนาะดังนั้นเราจะทำในวงเล็บก่อนนะคะ72บวก28ดังนั้น ก็จะได้เป็น8บวก2ได้10ทด1 7บวก2ได้9บวกทด1เป็น10ดังนั้นในวงเล็บแรกได้100ถูกไหม 100บวก13ได้113อันนี้เป็นการบวกแบบพวกบวกทีนี้มาดูข้อ10 65บวกวงเล็บ89บวก71เห็นไหมคะวงเล็บอยู่ข้างหลังดังนั้นข้างหน้ามี65เราก็ใส่65บวกข้างหลังบวกกันค่ะ1บวก9ได้10ใส่0ทด1ใช่ไหม7บวก8 15บวกทด1เป็น16ก็คือ160 65บวก160ข้างหลังได้5 6บวก6เป็น12ใส่2ทด1ก็ได้เป็น22 225นะคะใครไม่ถนัดก็ไปตั้งบวกเอาเองนะ <laughs> ผมไม่ตั้งให้ดูนะคะทีนี้ถ้าเป็นกลุ่มลบบ้างล่ะทำยังไงนะคะดูนะลบ11บวกวงเล็บลบ21บวกลบ8นะคะเนื่องจากลบ11อยู่ข้างหน้าครูเขียนลบ11บวกกับลบ21บวกลบ8ดังนั้นบวกพวกลบครูก็เอา21บวก8ได้29แต่ใส่เป็นลบ29บางทีจำนวนลบเขาจะใส่วงเล็บไปนะคะเพื่อที่จะป้องกันว่าอ๋อเป็นลบนะอะไรเงี้ยต่อไปลบ11บวกลบ29เป็นหนี้อยู่แล้ว11บาทไปเอาตังค์มาอีก29บาทก็ได้ลบ40ง่ายไหมอ่ะลองอีกสักข้อหนึ่งนะคะทีนี้เป็นวงเล็บข้างหน้ามั่งเห็นไหมลบ3บวกลบ1วงเล็บหน้าบวกกับลบ6กับลบข้างหลังเห็นไหมคะข้างหน้าบวกกันลบ4ลบ3บวกกับลบ1ได้เป็นลบ4อ่ะลบ4ลบ4บวกกับลบ6ข้อนี้ไม่ยากตอบติดลบ10ค่ะแอบเห็นมีหลายคนลองทำดูนะคะแต่ว่าก็มีที่ทำถูกแล้วก็ยังไม่ถูกเดี๋ยววันนี้ลองทำดูใหม่นะคะแล้วเดี๋ยวครูมาตรวจให้เนาะต่อไปลบ3บวกวงเล็บลบ4บวกกับลบ9ก็จะได้เป็นลบ3มันอยู่ข้างหน้าเราใส่ลบ3ไว้ก่อนนะคะข้างหลังค่ะวงเล็บลบ4บวกลบ9ดังนั้นก็จะได้เป็นเท่าไหร่ลบ13บวกแบบลบนะคะลบ13ลบ3บวกลบ13ก็ตอบลบ16พอได้ไหมพอได้เนาะเดี๋ยวลองทำดูนะคะดูเซฟก่อน ดังนั้นเดี๋ยวให้นักเรียนไปทำต่อนะคะ ข้อ 14 ถึง 20 แล้วก็ ต่อด้วยข้อ 21 ถึง 26 นะคะครูซึ่งอยู่ในโฟลเดอร์ใบงานที่ 3 เนาะวันนี้ลองทำดูนะคะ เสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาได้เลยนะคะ ใครมีข้อสงสัยอะไรก็ไลน์มาถามครูได้เนาะวันนี้งานก็มีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวนักเรียน เข้าไปเช็คชื่อ ในคอมเมนต์ นะคะ แล้วก็ในคอมเมนต์ของครูมันจะมีลิงก์ให้นักเรียนเช็คชื่อใน Google Form อยู่นักเรียนก็เข้าไปใน Google Form นั้นนะคะ แล้วก็เช็คชื่อ ดังนั้นเราจะมีเช็คชื่อ 2 ที่นะคะนั่นก็คือลงชื่อใต้คอมเมนต์ แล้วก็ 2 ก็คือให้นักเรียนเข้าไปกรอกใน Google Form ด้วย 2 อันนะคะสำหรับวันนี้น่าจะมีงานแค่นี้ก่อนเนาะมีข้อสงสัยอะไรถามครูเดี๋ยวครูไปประชุมก่อนนะคะ โอเค วันนี้บ๊ายบายค่ะ